สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับมื้อนี้มารีวิวนะครับสาลีดำนะครับ สาลีดำตัวนี้เป็นเพลาหกล้อครับ กว้าง เมตรเก้าสิบนะครับยาวสามเมตรหกสิบครับ ยาวสามเมตรหกสิบ ตัวนี้ มีบางคนให้น้ำนะครับ ชุดนี้เป็นตัวดำนะครับ เป็นดำมือนะครับ กว้างยาวเหล็กไม้ทั้งคันนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาท สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ ส่งฟรีนะครับร้อยกิโล อาช่างยกดำให้ดูหน่อยครับ รีวิวให้เบิ่งเนี่ย วิธีการยกดำยกจังได ครับนี่ครับวิธีการยกเข้ากับปลดสลักนะครับปลดสลักแล้วก็สิ ยกทันทีรถครับปลดสลักแล้วยกทันทีเลยสาลีตัวนี้ ฝาท้ายเป็นแบบรถดำนะครับ เป็นหูบานพับทั้งเทิงนะครับตารางกับเปิดได้ ทั่วไปนะครับนี่ครับ ใส่ค้นยกครับแบบสบายๆนิ่มๆครับเดี๋ยววางวางเลย ลงเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่กับรถไถได้ทุกรุ่นนะครับ รุ่น L รุ่น M นะครับรถไถน้อยรถไถใหญ่นะครับเหมาะกับการใช้งานนะครับสำหรับ ผู้ที่หาดำไว้ใช้งานกะ สอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง นะครับ ต่อเหล็กไม้ทั้งคันนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้ครับ อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ ฝากกดติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ